สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ ไม่อยากพลาดรถราคาประหยัดนะคะ ตามที่ท่านกำลังมองหากันอยู่ แนะนำให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องค่ะ ชอบกดไลค์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ พบกันในคลิปนี้นะคะ เชื่อไหมรถคันนี้ราคาแค่ 138,000 บาทค่ะ ถูกมากๆเลยใช่ไหมคะ สวยด้วยค่ะ ดูดีด้วยนะคะ เป็นรถบ้านที่มีเล่มครบ ขับดีนิ่งๆค่ะทุกท่าน 138,000 บาทนะคะ Mitsubishi Triton 2,500 ซีซีดีเซล รถยนต์ปี 2011 รถบ้านเล่มครบขับดีเครื่องเดิมแห้งๆ ไม่ไอ ไม่ควัน ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนด้วยนะคะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดา ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ สภาพดีมีเครื่องเสียงนะคะ ตัวรถไม่เคยชนหนักค่ะทุกท่านสามารถขับขี่ใช้งานได้สบายค่ะ ภาษีพรบ69 กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับข้างไฟฟ้าได้ค่ะ เลขไมล์ 268,000 กิโลเมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2,500 ซีซีดีเซล common rail เล่มครบค่ะ รถอยู่บางซ้ายอยุธยาค่ะ สนใจติดต่อนัดดูรถหรือสอบถามนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดดูรถด้วยตนเองนะคะ เพราะแอดไม่ใช่ผู้ขายเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นตามข้อมูลที่ผู้ขายลงรายละเอียดไว้เท่านั้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ